ปูตินก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าโอกาสครั้งนี้ที่รัสเซียหยิบยื่นให้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโอกาสเดียวด้วยก็เป็นได้นะคะแล้วก็ยังเป็นเส้นทางชีวิตของยูเครนอีกด้วยนะคะสามารถกอบกู้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะปูตินเองก็พยายามนะคะที่จะช่วยเหลือเต็มที่นะคะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะปิดจ็อบได้นะคะก็การประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่ามกลางความงุนงงของหลายๆฝ่ายทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านเองนะคะสวิตเซอร์แลนด์เองค่ะก็ออกมาแบบงงๆค่ะอ้าวแล้วเชิญ ยูเครนแล้วไม่เชิญรัสเซียเราจะคุยกันได้ยังไงซาอุดิอาระเบียก็งงนะคะหลายๆฝ่ายก็งงๆกันไปก็ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเสร็จจากงาน จี เจ็ด ปุ๊บเนี่ยก็มาที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะเซเลนสกี้เองก็โอ้โหงานหนักค่ะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะก็หลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะก็ดูเหมือนว่ารัสเซียเองก็พยายามนะคะที่จะหาบันไดลิงให้ได้ลงกันนะคะเพราะว่าก็อยากจะยุติเหตุการณ์ให้ได้นะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าทางนู้นเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าทั้งไบเดนเองแล้วก็พิกกี้เองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าฝ่ายที่จะต้องถอยเนี่ย เอ่อเป็นทางด้านของรัสเซียนะคะไม่ใช่ทางด้านของยูเครนค่ะกับเค้กสี่ชิ้นนะคะที่ปูตินยื่นข้อเสนอไปค่ะทางด้านของ จี เจ็ด เนี่ยก็เรียกได้ว่าสมบัติของรัสเซียที่ถูกงุบงิบไปให้คนอื่นเนี่ยนะคะปูตินเองก็ลงนามกฎหมายรอไว้แล้วนี่ค่ะสักพักช่วงใหญ่ๆหนึ่งมาแล้วนะคะก็ก็ถ้างุบงิบไปก็งุบงิบกลับนะคะไม่โกงค่ะแต่ดูเหมือนมูลค่าที่เอ่อที่เป็นสมบัติของรัสเซียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าหมื่น นะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าทรัพย์สมบัติของทางด้านตะวันตกที่อยู่ในรัสเซียเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ล้านนะคะล่าสุดเนี่ยปูตินก็ใช้เรื่องของเพดานราคาน้ำมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะรับมือได้อย่างสบายๆค่ะก็ จี เจ็ด เองนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะประชุมกันเพื่อที่จะ ปักหมุดไปที่รัสเซียแล้วก็จีนนะคะส่วนทางด้านของ จี เจ็ด เนี่ยก็มีเรื่องที่จะเอา สมบัติของรัสเซียเนี่ยค่ะอ้างว่าเอาไปให้ยูเครนยืมก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเอาไปเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วไงคะทางด้านของจีนเนี่ยก็จะเจอเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะแต่จีนก็สามารถที่จะ รับมือได้อย่างสบายๆค่ะแล้วก็มีตัวเลขล่าสุดออกมาด้วยนะคะว่า เอ็น อี วี ของจีนเนี่ยสิบกว่าล้านคันเนี่ยนะคะขายไปที่ประเทศเกิดใหม่ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเอเชียนะคะแอฟริกานะคะแล้วก็ประเทศเกิดใหม่ทั้งหมดเลยค่ะขายเข้าไปในยุโรปขายเข้าไปในสหรัฐเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งยอดขายของรถ เอ็น อี วี จีนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ยุโรปไม่ได้อยู่ที่อเมริกาก็รู้กันดีเศรษฐีใหม่เนาะเขามีเงินซื้อรถใหม่เพราะฉะนั้นเศรษฐีเก่าที่ตอนนี้กำลังกระเป๋าแห้งไม่ว่าจะเป็นยุโรปกับอเมริกาเขาไม่มีกำลังซื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะคะภาษีมาก็คิดภาษีกลับเพราะว่า จีนเองก็เป็นตลาดใหญ่ของยุโรปของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็วินวินค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะไปสกัดการเติบโตของรัสเซียแล้วก็จีนได้อยู่ดีนะคะสำหรับยุโรปค่ะ